งานวิจัยเผยแค่ดูคลิปแมว ความเครียดจะลดลง คุณกำลังเครียดอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่เปิดคลิปแมวเลย เพราะมันไม่ใช่แค่ความน่ารัก แต่งานวิจัยจาก Indiana University พบว่าการดูคลิปแมวสั้นๆ แค่ไม่กี่นาที สามารถลดระดับความเครียดความโกรธและความเบื่อหน่ายได้จริง ๆ คนที่เข้าร่วมงานวิจัยนี้บอกว่ารู้สึกอารมณ์ดีขึ้น มีแรงจูงใจมากขึ้น และรู้สึกผ่อน
สวัสดีครับพัชระพูลเจริญภักดีครับส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะฮะสืบสานรักษาต่อยอดครับ เป็น EP ต่อจากคราวที่แล้วว่า เอ๊ะทำไมผมทำเรื่องธรรมาภิบาลไทย ทำเรื่องต้านคอร์รัปชัน ต้านเรื่องคนไม่ดีนะฮะ สู้กับทุนข้ามชาติสู้กับมาเฟียหลายพื้นที่ แต่วันนี้ทำไมผมหันมา เลี้ยงน้องแมว ก็เพราะว่าอย่างที่เรียนไว้คือผม อุปถัมภ์น้องแมวไว้หลายที่ เชิงเทรา เชียงใหม่อย่างเงี้ยนะฮะจนกระทั่งน้องเข้ามาเอง ก็รักเหมือนลูกสาวเลยเนี่ย ตี 5ลีโอก็จะปลุก อันนี้ชีต้านะฮะชีต้าก็จะปลุกสะกิดเบาๆก่อน ให้เวลาพ่อครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นถ้าพ่อไม่ตื่นก็จะเรียกแล้วครับอันนี้คือความน่ารัก ของน้องแมวแล้วก็ เห็นไหมฮะ เหตุผลที่ต้องทำเรื่องแมวอย่างจริงจังออกแบบเสื้อเพราะ ต่อสู้กับยิวเทาเซี่ยงไฮ้เทาไทยเทานะฮะ กลางเมืองเชียงใหม่ แล้วก็ช่วยเหลืออุปถัมภ์เพราะว่าคุณติ๋วเนี่ยเอ่ยชื่อได้ เธอเลี้ยงน้องแมวจรจำนวนหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยก็ถูกไทยเทากระบวนการเนี่ย จ้างให้ไปทำงานที่โรงแรมเถื่อนกลางเมืองเชียงใหม่ แต่ก็ไม่ได้จ่ายค่าแรงเธอเลยเธอก็ต้องหารายได้พิเศษ ขายลูกชิ้นปิ้งอะไรบ้างก็แล้วแต่ว่า ปริมาณแมวก็เพิ่มขึ้นเราก็ต้องช่วยกันทั้งเรื่องค่าอาหารละล่าสุดนี่ก็ หลังจากที่ผมต่อสู้มาหลายสมัยนะฮะ พาชุมชนชาวล่ำช้างต้นปูนเชียงมั่น ไปกราบเรียนนายกเศรษฐานายกอิง เรื่องราวก็ไม่คืบไม่คืบจริงๆ จนกระทั่ง มหาเถรสมาคมมีมติยกเลิก การเช่าที่วัดต้นปูนเนี่ย ตั้งแต่ ธันวาคม 2507 ขีดเส้นใต้นะฮะ ช่วงนั้น เป็นช่วงที่ทุกคนก็โยนกอง ขุนนางกังฉินอย่างที่ผมเรียนไง ทุกสังคมก็มีดีและไม่ดี ข้าราชการก็มีทั้งดีและไม่ดี พอหลวงร.9พระองค์ก็ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง พอหลวงร.10สืบสาน รักษา ต่อยอดครับ ทีนี้ เนี่ยแหละฮะเรื่องที่พ่อหลวงร.9ให้ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง ก็เป็นแรงให้ผมต้องต่อสู้กับ เรื่องราวที่ไม่ดีนะฮะ เพื่อนรักผมถูกฆ่าตายต่อสู้กับการทุจริตคอร์รัปชัน ในองค์กรท้องถิ่นแห่งหนึ่งนะฮะ จนบัดนี้ก็ยังจับมือปืนไม่ได้ผมตามมือปืนไปถึงชายแดนไทยเขมร เขาบอกหนีไปอยู่บ่อนเขมรแห่งหนึ่ง เจ้าของบ่อน เป็นนักการเมืองคนไทยนี่แหละ ผมก็พูดเรื่องนี้มาตลอดก่อนที่พี่ตุ๋ยหรือท่านพีรพันธ์จะพูดเรื่อง ทุนปีศาจเนี่ยนะฮะผมสู้กับทุนปีศาจ ในจังหวัดสมุทรปราการ ผมสู้กับขบวนการทุจริตคอร์รัปชัน ในภาคเหนือตอนบนตอนล่างหัวประมูลนะฮะ ผมแล้วมันเป็นเหตุบังเอิญเนี่ยไอ้คนหัวประมูลเนี่ย ไม่ใช่คนนะ เป็นสัตว์ ไฟลัมคอร์ดาต้า แต่เขาดันมาชื่อแต่น้องแมวของผมเลี้ยงนี่น้องแมวน่ารักนะแต่ไอ้แมวหัวประมูลเนี่ย เป็นแมวสามัญและเป็นแมวที่เป็นชื่อของเครือข่ายหัวประมูลไฟลัมคอร์ดาต้า อันนี้เวลาทุกอย่างก็ผ่านไปนะฮะผ่านไปแต่เรื่องราวก็ยังไม่จบเพราะว่าเหตุมันเกิดกลางศาลากลางจังหวัดแห่งหนึ่ง แต่วันนี้ที่ต้องมาพูดสบายๆในวัน อาทิตย์เนี่ย ก็เพราะว่า ตัดสินใจแล้วผมไปดูเรื่องแมวจรไปดูน้องแมวจรที่ไต้หวัน ไปที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเจอน้องแมวลายสลิดลายเดียวกับน้องชีต้าเนี่ยลายเดียวกันเลยก็เป็นแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจปุ๊บ ญี่ปุ่น ผมก็ซื้อแมวมาน้องแมว เพราะว่าญี่ปุ่นเขาบอกว่า คุณจะชนะคดีคุณต้องเอาแมวผมก็ซื้อแมวจากญี่ปุ่น มา ครับแล้วก็ล่าสุดก็ได้แมว อันนี้แมวมหัศจรรย์อีก ก็เป็นแมวที่ใช้โซลาร์เซลล์นะฝักมือได้ เขาก็บอกว่าเอ๊ะจะสู้คดีต้องให้แมวขวักมือเอาต้องซื้อถ่านมาใส่ พอเรามาได้ น้องแมวซึ่งฝักมือได้ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคอย่างนั้นผมมีที่อยู่ที่ชลบุรีจำนวนนิดหนึ่งก็จะคือจะทำสถานปฏิบัติธรรมให้เพื่อนพ้องน้องพี่มาเล่าสู่กันฟังว่า ทุกสังคมมีดีและไม่ดีเราต้องส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง สืบสานรักษาต่อยอดแต่ที่สำคัญคือเราต้องมีสติและปัญญาสู้กับพวกเขานะฮะ ผมเองได้รับพระมหากรุณาธิคุณเนี่ยผมอบรมธรรมะนาวาวังรุ่นหนึ่งนะฮะ ได้รับอาหารพระราชทาน จากพ่อหลวงร.10สมเด็จพระเจ้าเจ้าอยู่หัวกาแฟพระราชทาน แล้วก็พี่น้องเชียงใหม่เนี่ยที่ต่อสู้กับทุนเทาจีนเทายิวเทาเนี่ย ก็ได้รับพระราชทานทุกสิ่งทุกอย่างจากพ่อหลวงร.10สมเด็จพระชิตเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ผมนึงก็ต้องต่อสู้กับเรื่องราวของคนไม่ดีทุกภาคนะฮะ โดยเฉพาะคำว่าคนไม่ดีเนี่ย พ่อหลวงร.10พระราชทานเมื่อเหตุเกิด ที่หนองบัวลำพูครับ จากหนองบัวลำพูจนถึงอุทกภัยภาคใต้นะฮะ พูดถึงอุทกภัยนะที่หาดใหญ่ผมพูดอุทกภัยไม่ได้พูดเรื่องสแกมเมอร์ทุนเทาที่เป็นข่าวยึดทรัพย์ หรือจับนักการเมือง ที่จังหวัดตากเนี่ยนะฮะจังหวัดตากก็ติดกับชเวโกโกนะฮะเพราะฉะนั้นไปดูการ เติบโตของชเวโกโกของทุนเทาจินเทาสแกมเมอร์ปอยเป็ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ล้วนหลากหลายเรื่องราวที่เราจะต้องสู้กันต่อเอา พอมาวันสองวันนะมีน้องมาจาก ภาคใต้เพราะผมเพื่อนมัธยมเป็นคนใต้ทั้งนั้น นครศรีธรรมราชนะรายละเอียดยังไม่ลงลึกครับ ก็ถึงจะต้องทำเสื้อและตั้งสมาคมมูลนิธิจริงๆเพื่อหนึ่งช่วยเหลือ แมวจรน้องแมวจรและ คนที่เลี้ยงแมวจรแล้วก็เขาก็ถูกกลั่นแกล้งนะแล้วก็ สอง วัดต้นปูนวัดล้างครับไม่สามารถสร้างโรงแรมได้นะฮะ แต่อิสราเอลเทาก็ทำได้ภายใต้ไทยเทานะ แต่ว่าผม ไปอบรมธรรมะนาวาวังครับผมก็เหมือนกับฉีดวัคซีนธรรม ก็ทำให้มีหัวใจในการต่อสู้เพราะ เรามีความตายเป็นธรรมดา นะฮะมรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตแต่ก่อนจะตายจะต้องทำความดี ต่อสู้กับคนไม่ดีเพราะประเทศไทยเนี่ย การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเลวร้ายนะฮะมันเลวร้ายกว่าทุนปีศาจที่พี่ตุ๋ยหรืออาจารย์พีว่ามันเลวร้าย มากนะฮะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมคุยเนี่ย ผมคุยว่าทำไมไอ้พวกแก๊งส้มเน่าหลอกหลอนพังพรโมเดล มันละเมิดก้าวล่วงสถาบันมันมาโกหกคำโตได้ก็เพราะไอ้ทุจริตคอร์รัปชัน มีน้องเป็นตำรวจ มีญาติเป็นตำรวจ ก็รู้เรื่องราวของตำรวจได้ในระดับหนึ่งนะ ในระดับพอสมควรทีเดียว แต่นั้นก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของท่านท่านจะมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทุกสังคมมีทั้งดีและไม่ดีแต่กฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจนนายพลกับลูกชาวนาใช้กฎหมายเล่มเดียวกันนักการเมืองระดับรัฐมนตรีรัฐมนตรีรัฐมนตรีเอกผู้ช่วยรัฐมนตรี ใช้กฎหมายเล่มเดียวกันนะ แล้วเราจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ เพื่อนพ้องน้องพี่พระพวกเอาถึงเวลาแล้วขั้นแรกเดี๋ยวช่วยน้องแมวจรก่อนจัดทำเสื้อจัดทำทุกอย่างตั้งสมาคมมูลนิธิ สองหรือเรื่องราวที่ไม่ดีในนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นเรื่องลึกซึ้งมาก ผมก็เลยน้องๆเพราะว่ามีน้อง เป็นตำรวจเพื่อนน้องนะฮะมีน้องเป็นนักบินเนี่ยผมถึงชอบพี่หนูอ่ะพี่หนูอนุทินของผมเนี่ยเป็นนักบินครับสอนให้ผมรู้เรื่องลานจอดอากาศยานสำรอง อันนี้เป็นวันเบาๆคุยกันในวันที่ ลูกสาว <laughs> วันนี้พี่เลี้ยง <laughs> ขอโทษนะครับพี่เลี้ยงหยุดอาทิตย์ก็อยู่กับลูกสาว ก็มีความสุขแต่ว่าเดี๋ยว จะต้องขออนุญาตผู้ชมไปพบกับ เพื่อนพ้องน้องพี่ คือจะรื้อสำนวนเรื่องราวในภาคใต้ต้องพบกับอดีตท่าน ผู้พิพากษาอดีตอัยการ ที่มีความรู้มีประสบการณ์อดีตตำรวจ ที่เคยรับราชการ ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ คือช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่ง ผม FC ลุงตู่ผมไปใต้ คือเดินตลอดเวลา 14-15 ปีเนี่ยไปใต้มาทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ไปมาทุกจังหวัดเลย นี่ก็ในภาคใต้เนี่ยโดยเฉพาะหัวไทรเนี่ยมีโรงสีมีลุ่มน้ำตาปีลุ่มน้ำปากพนังโครงการที่เราทำล้วนเป็นโครงการของ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวร.9นะฮะ 4,145 โครงการของพระหลวงร.9 948 โครงการของสมเด็จพระพันปีหลวง มีพี่ๆในวงไลน์ถามมาว่าเอ๊ะทำไมผมถึงชอบดอกไม้ ผมก็บอกว่าผมศึกษาจาก การที่ตามรอยสมเด็จพระพันปีหลวงนะฮะ นอกจากนั้นแล้วผมยังจะมีเรื่องเล่าที่ผมมีเพื่อนเป็นชาว เกาหลีเยอะเพราะว่าอะไรฮะ อนุสาวรีย์ไทยเกาหลีมีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ มีอยู่ที่กรมทหารราบ21รักษาพระองค์ครับ แต่วันนี้วันเบาๆขอเล่าคะเขากันไปสำหรับหลากหลายเรื่องราวนะฮะ เมื่อวานนี้ก็น้องชีต้านะฮะ เมื่อวานน้องลีโอนะฮะวันนี้น้องชีต้าครับ จ้าเอ๋ลูกน้องชีต้า น้องลายสลิด เป็นน้องที่ให้ ความรู้ความเข้าใจผม ในเรื่องน้องแมวนะฮะแล้วก็พามาน้องลีโอก็ อีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย เมื่อผมศึกษาธรรมะนาวังผมก็รู้ว่าชีวิตมนุษย์ ชีวิตสัตว์ชีวิตน้องหมาน้องแมวเพราะผมเลี้ยงมาทั้งน้องหมาน้องแมวนะฮะแต่ว่า ใน บางภารกิจบางหน้าที่บางพื้นที่เนี่ยผมก็ต้องเอา น้องหมาเนี่ยไปไว้ที่บ้านในคลองเอาไว้ที่บ้านในสวนนะฮะ ส่วน สาวๆผมคือคนโตเนี่ย พี่เง็กเข้าไปไว้บ้านที่สวน น้องคนกลาง ชีต้า ผมเอาไว้ดูแลเอง น้องลีโอก็เป็นสาวออฟฟิศครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างนะฮะผมเลี้ยงน้องแมวเพื่อจะเอาชนะคนไม่ดีทุนสามานทุนโสมมและทุนปีศาจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวตั้งแต่สัปดาห์หน้าก็จะแยกเป็น EP พูดเรื่องแมวน้องแมวโดยเฉพาะนะฮะ ตอนที่ผมไปไทเปผมก็บันทึกวิดีโอไว้ ลายสลิดเลย คิดถึงชีต้าเจอน้องแมวลายสลิด เหมือนกันไปที่จังหวัดอื่นก็เหมือนกัน แต่แล้วปรากฏว่าไอ้สินค้าที่ผมซื้อมาจากต่างประเทศนะครับ ผลิตที่ลำปางนี่เองเพราะฉะนั้นหลากหลายเรื่องราวรวมทั้งแก้วกาแฟเนี่ยที่ได้มาจากกาตาร์เนี่ย ก็มาจากลำปางเพราะฉะนั้นนี่คือความภูมิใจว่า เมื่อพี่น้องลำปาง พี่น้องผู้ประกอบการเครื่องปั้นดินเผามีทุกข์เนี่ย ก็จะต้องยกระดับผมก็จะทำ แก้วลายน้องแมว มาเพื่อต่อสู้กับคนที่ทำร้ายน้องแมวทางอ้อม โดยการเบี้ยวค่าแรง คุณติ๋ว ผู้เลี้ยงแมวจรครับ แมวคน หรืออะไรล้วนมีชีวิตนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ พัชระผู้เจริญภักดีครับ วันนี้มาในภารกิจของ การช่วยเหลือน้องแมวจร กลางเทศบาลนครเชียงใหม่ครับขอบคุณครับ
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง ใช่เลย คือเธอแน่นอน